อานิสงส์การสวดมนต์ คำว่ามนต์ ความหมายตามพจนานุกรมหมายถึง คำศักดิ์สิทธิ์ คำสำหรับสวดเป็นสิริมงคล เช่น สวดมนต์ คำเสกเป่าที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เช่น ร่ายมนต์ เวทมนต์ คำว่ามนต์นั้น โดยทั่วไปหมายถึงถ้อยคำที่ขลัง หรือศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งสามารถทำให้เกิดผลที่มุ่งหมายบางอย่าง ด้วยอานุภาพของมนต์นั้น ในทางพระพุทธศาสนา คำว่ามนต์หมายถึง หลักธรรม บทสอนใจ หากจะใช้มนต์เพื่อสื่อถึงความหมายแห่งถ้อยคำที่ขลัง หรือศักดิ์สิทธิ์ ได้ก็เพราะการนำหลักธรรมในบทสวดไปเป็นข้อปฏิบัติ จนเกิดผลที่ปรารถนาได้อย่างน่าอัศจรรย์ บทพระพุทธมนต์ในพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทนั้น ท่านใช้ภาษาบาลี ซึ่งถ้าแปลความหมายออกมาก็จะพบว่า ส่วนใหญ่แล้วเป็นคำสวดบูชาเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัย อันได้แก่ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แทบทั้งสิ้น จึงนับเป็นอุบายในการเจริญสติอย่างหนึ่งที่เรียกว่า พุทธานุสติ ธรรมานุสติ และสังฆานุสติ ในการสวดมนต์ทุกครั้ง จะเริ่มด้วยคำบูชาพระบรมศาสดาว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แปลความหมายว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง และตามด้วยพระพุทธมนต์บทต่างๆ ตามแต่วาระและโอกาส ซึ่งเป็นกิจที่เราชาวพุทธทุกคนได้ประพฤติปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวัน วันนี้จึงขอนอบน้อมนำอานิสงส์ของการสวดสาธยายพุทธมนต์มาแบ่งปันกันดังนี้ อานิสงส์ของการสวดมนต์ เทศนาโดย ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี ยังมีคนส่วนใหญ่เข้าใจว่า การสวดมนต์มีประโยชน์น้อย และเสียเวลามาก หรือฟังไม่รู้เรื่อง ความจริงแล้วนั้น การสวดมนต์มีประโยชน์อย่างมากมาย เพราะการสวดมนต์เป็นการกล่าวถึงคุณงามความดี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระองค์ท่านมีคุณวิเศษอย่างไร พระธรรมคำสอนของพระองค์มีคุณอย่างไร และพระสงฆ์อรหันต์อริยเจ้า มีคุณเช่นไร การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิ ใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญา และความรู้ความเข้าใจต่างๆ ประโยชน์สูงสุดของการสวดมนต์นั่นคือ จะทำให้ท่านเป็นผลจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ที่อาตมากล่าวเช่นนี้ มีหลักฐานปรากฏในพระธรรมคำสอนที่กล่าวไว้ว่า โอกาสที่จะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นั้น มี5โอกาสด้วยกันคือ 1. เมื่อฟังธรรม 2. เมื่อแสดงธรรม 3. เมื่อสาธยายธรรม นั่นก็คือการสวดมนต์ 4. เมื่อตรึกตรองธรรม หรือเพ่งธรรมอยู่ในขณะนั้น 5. เมื่อเจริญวิปัสสนาญาณ ในการสวดมนต์ในตอนเช้าและในตอนเย็นเป็นประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระพุทธศาสนา บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายนั้น ต่างพากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ โดยแบ่งเวลาเข้าเฝ้าเป็น2เวลา นั่นคือ ตอนเช้า เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อฟังธรรม ตอนเย็นเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อฟังธรรม การฟังธรรมเป็นการชำระล้างจิตใจที่เศร้าหมองให้หมดไป เพื่อสำเร็จสู่มรรคผลพระนิพพาน การสวดมนต์นับเป็นการดีพร้อม ซึ่งประกอบไปด้วยองค์ทั้ง3นั่นก็คือ 1. กายมีการสงบเรียบร้อยและสำรวม 2. ใจมีความเคารพนอบน้อมต่อพระรัตนตรัย 3. วาจา เป็นการกล่าวถ้อยคำสรรเสริญถึงพระคุณอันประเสริฐ ในพระคุณทั้งสาม พร้อมเป็นการขอขมาในการผิดพลาด หากมีและกล่าวสักการะเทิดทูนสูงสุด ซึ่งเราเรียกได้ว่าเป็นการสร้างกุศลซึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดทีเดียว อาตมาภาพขอรับรองแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าหากบุคคลใดได้สวดมนต์เช้าและเย็นไม่ขาดแล้ว บุคคลนั้นย่อมเข้าสู่แดนพระอรหันต์อย่างแน่นอน การสวดมนต์นี้ควรสวดให้มีเสียงดังพอสมควร ย่อมก่อให้เกิดประโยชน์แก่จิตตน และประโยชน์แก่จิตอื่น ที่ว่าประโยชน์แก่จิตตนนั้นคือ เสียงในการสวดมนต์จะกลบเสียงภายนอก ไม่ให้มารบกวนจิตใจ ก็จะทำให้จิตเกิดความสงบ อยู่กับบทสวดมนต์นั้นๆ ทำให้เกิดสมาธิและปัญญาเข้ามาในจิตใจของผู้สวดได้ และที่ว่าประโยชน์แก่ผู้อื่นนั้นก็คือ ผู้ใดที่ได้ยินได้ฟังเสียงสวดมนต์ จะพลอยได้เกิดความรู้เกิดปัญญา มีจิตสงบลึกซึ้งตามไปด้วย ผู้สวดก็เกิดกุศลไปด้วย โดยการให้ทาน โดยทางเสียง เหล่าพรหมเทพที่ชอบฟังเสียงในการสวดมนต์ มีอยู่จำนวนมาก ก็จะมาชุมนุมฟังกันอย่างมากมาย เมื่อมีเหล่าพรหมเทพเข้ามาล้อมรอบตัวของผู้สวดอยู่เช่นนั้น ภัยอันตรายต่างๆที่ไหนก็ไม่สามารถก้ำกลายผู้สวดได้ ตลอดจนอาณาเขตและบริเวณของผู้ที่สวดมนต์ ย่อมมีเกราะแห่งพรหมเทพ และเหล่าเทวดา คุ้มครองภัยอันตรายได้อย่างดีเยี่ยม ดูก่อนท่านเจ้าพระยาและอุบาสกอุบาสิกาในที่นี้ การสวดมนต์เป็นการระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เมื่อจิตมีที่พึ่งคือ คุณพระรัตนตรัย ความกลัวก็ดี ความสะดุ้งกลัวก็ดี และความขนพองสยองเกล้าก็ดี ภัยอันตรายใดๆก็ดี จะไม่มีแก่ผู้สวดมนต์นั่นแล